สวัสดีครับเขย่ากีฬามาแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมสินพงศ์วสนาธรนะครับ แล้วก็คุณการพึ่งกัน
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ คือนึกว่ามันจะชนะไง
เตรียมมาจากบ้านเลยใช่ไหม
โอ้โห
เรียบร้อย
เสมอ
อันนี้เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นไหมเหรอเป็นไงบ้าง
ใช่ เอาเดี๋ยวขอเล่าสักสิบนาทีดีกว่า
ไม่ไหวแล้วฮะข่าวเวลาน้อยอยู่
เอาละครับเวลามีน้อยเวลามีน้อยนะครับก็
เออนะฮะ
ไปดูเรื่องของเชลซีกันนิวสาใส่เสื้อมาเนี่ยนะครับ
เออ
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานทำได้แค่เสมอกับชาลเก้นะครับแต่ว่าก็มีประเด็นนะเรื่องของดิโก้คอสตา
ครับ ลงไหมเมื่อวาน
ไม่ได้ลง
ทำไมอ่ะ
เป็นตัวสำรอง
ทำไมครับ
คนก็สงสัยกันเยอะว่าเพราะอะไรนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่นะครับก็ออกมาให้คำตอบเรียบร้อย ก็โชเซ่มูรินโญ่นะครับกุนซือของเชลซีนะครับก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ ชี้แจงถึงสาเหตุที่ drop ดิเอโก้คอสตาเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่เสมอกับ ชาลเก้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรก โดยมูรินโญ่นะครับบอกว่า ดิเอโก้คอสตามีปัญหาเรื่องของความฟิต
อืม
นะครับเนื่องจากว่าคอสตาตอนนี้สภาพร่างกายยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่สามารถลงเล่นสามเกมในหนึ่งสัปดาห์ได้
โอ้หนักไป
ใช่นะครับก็คือหมายว่าเล่นสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์หน้าอีก
ครับ
นะครับเขาบอกว่าคอสตายังไม่สามารถเล่นเกมแบบนี้ได้
อ๋อ
นะครับเล่นเกมไปนัดหนึ่งปุ๊บเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องสั่งพัก
อืม
นะครับแล้วก็ให้ดิเย่ดร็อกบาลงมานะครับซึ่งแฟนเชลซีเองก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะเพราะดิเย่ดร็อกบาลงมาแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม มันคนละระดับนะกับคอตต้านะตอนนี้นะ
เสมอกับ ใช่ คือดร็อกบาก็เหมือนกับคอสตาแต่ว่าเป็นคอสตารุ่นหนุ่มอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ดิคอสตารุ่นแก่สินะครับคือคอสตาก็คือดร็อกบารุ่นหนุ่มๆ
รุ่นแก่ <laughs> เออ อ่า ตอนด็อกบาห้าวๆก็เหมือนอย่างนี้แหละเออ
เมื่อสักสิบปีที่แล้วประมาณนั้นนะ นะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยที่เชลซีนะครับได้ประตูนำก่อนจากเชฟฟาเบกัสแต่ว่าคาจานฮุนเตล่านะครับตีเสมอให้กับชาวเก้นะครับ
ครับ
ก็เสมอกันไปก็น่าจะชัดเจนนะครับเรื่องของการที่ drop ดิโก้คอสตาเป็นจุดสำรองนะครับ
อืม
ส่วนผลคู่อื่นนะครับก็มีในกลุ่ม E นะครับไบเยิร์นมิวนิกชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ โรม่าชนะ ซี เอส เค เอ ห้าหนึ่ง กลุ่ม E นะครับบาร์เซโลนาชนะอาโปเอล หนึ่งศูนย์ อาแจ็กเสมอกับ เป เอส เช หนึ่งหนึ่ง นะครับกลุ่ม G มาริบอลเสมอสปอร์ติ้ง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็กลุ่ม H นะครับบินเบาเสมอชัคเตอร์ ศูนย์ศูนย์ ปอร์โต้นะครับถล่มบาเต้ไป หกศูนย์
โอ้โห ทีมที่ทีมที่กะว่าจะยิงเยอะๆ อย่างบาร์ซ่าดันยิงไม่เยอะนะ
ใช่
เรียบร้อย
ชนะลูกเดียว
นะฮะ
ได้จากเคลาปิเก้
เออกองหลังด้วยนะฮะไปดู
อือฮึ
preview คืนนี้กันบ้างนะครับคืนนี้เป็นโปรแกรมของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ
ครับ
ซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของอังกฤษจะบุกไปเยือนปาร์ติซานเบลเกรดของเซอร์เบีย ความพร้อมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ฟุตบอลยูโรปาลีกในคืนนี้นะครับเป็นเกมในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับโดยในกลุ่ม C นะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะบุกไปเยือนปาร์ติซานเบลเกรดของเซอร์เบียนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ง่ายนะสำหรับสเปอร์เพราะว่าปาร์ติซานเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงรองแชมป์ลีกเซอร์เบียด้วยนะฮะแล้วก็ผลงานในซีซั่นนี้ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับชนะมาห้าเกมรวดนะครับนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทีมชื่อน่ารักมากนะฮะคูคาลิชกี้
อือหือ
สี่ประตูต่อสองนะครับก็ทำให้สเปอร์น่าจะเจองานยากแต่ว่าเกมนี้เนี่ยปาร์ติซานเจ้าถิ่นจะไม่มีปีเตอร์สคูเลติชนะครับกองหน้าคนสำคัญเลยนะฮะที่ติดโทษแบนเพราะว่าเกมเพลย์ออฟนัดที่สองเนี่ยดันไปโดนไล่ออกนะครับนอกจากนั้นพวกนักเตะที่เจ็บอยู่ก็ยังไม่พร้อมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาโก้บาราซานัสนะครับหรือว่าวลาดิเมียร์โวคอฟนะฮะก็ไม่น่าจะลงได้นะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมาริซิโอโปเชตติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินนะครับพาทีมสะดุดในสองเกมล่าสุดนะครับหลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูล
ครับ
ศูนย์สาม แล้วก็เกมล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับซันเดอร์แลนด์สองประตูต่อสองนะครับ เกมนี้สเปอร์ต้องรอเช็คความฟิตโรเบโตโซดาโดกับยานแฟร์ตองเกนนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บแล้วก็คาดว่าโปเชติโนจะส่งตัวสำรองลงเล่นกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พักตัวผู้เล่นหลักๆอย่างเอ็มมานูเอลอเดบายอเอริกลาเมล่าคริสเตียนอิลิกเซนก็น่าจะเป็นตัวสำรองนะครับเกมรุกก็น่าจะมีอารอนเลนนอนกับแอนดรอสทาวเซนลงมาเป็นตัวจริงประสานงานกับแฮร์รี่เคนนะครับที่จะได้ลงมาแทนอเดบายอนะฮะ ไปดูโปรแกรมคู่อื่นๆในคืนนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวบอกเฉพาะคู่สำคัญสำคัญนะเพราะว่าเตะกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คู่นะฮะเยอะมาก
โอ้โห ใช่
คู่สำคัญสำคัญคืนนี้นะครับมึนเช่นกัดบักนะครับพบบียาเรลคลับบรูชพบกับโตริโนซาวส์บวกนะครับพบกับเซลติก พี เอส วี ไอโดเฟนเจอกับเอสโตริลดานิโปรพบกับอินเตอร์มิลานนะครับทั้งหมดนี้เตะในเวลาเที่ยงคืนนะครับเวลาตีสองนะฮะมีเซบีย่ากับเฟเยนูร์ดเอเวอร์ตันที่อีกทีมของอังกฤษนะครับพบกับโวล์ฟบวกแล้วก็นาโปลีเจอสปาร์ตาปรากนะครับรวมถึงฟิออเรนติน่าที่จะเปิดบ้านรับมือแกงกองของฝรั่งเศสด้วยนะครับ อ่า คืนนี้มีลุ้นกันหลายคู่เลยนะฮะ
เพียบเลย
เพียบเลย
ครับ
เลือกกันได้ตามสะดวก
ใช่นะครับแล้วก็วันนี้ข่าวกีฬาเราก็หมดเวลาแล้วเพราะว่าเห็นมีสาวสวยรออยู่
หมดละ โอ้นะฮะ
คือเราสองคนก็จะไปดูสาวสวยนั่นแหละ
ครับเออ
นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณนนทกิจและคุณนวลปรางเลยครับ
อ่า
แต่
ก็ ยังไงนะเดี๋ยวคุณบอกว่ามีสาวสวยมารอใช่ไหมแล้วก็เรายังไงนะ
เราเราก็จะลงไปรอดูสาวสวยเขาไง
อ๋อ
อ๋อ
คือจริงๆรีบลงนี้ไม่ใช่รีบลงไปดู
ใช่พอแล้วล่ะ จริงๆมีอีกหลายข่าวเลยนะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปนั่งรอเดี๋ยวให้ไปนั่งรอ
พอแล้วล่ะไปดูสาวสวยดีกว่า
ชัดเจนไปหน่อยวะเนี่ย
ให้มาใส่เสื้อสวยๆโชว์แค่นั้นแหละไม่มีอะไรอะ
อืม
อืม
อ่า
และคืนนี้ถามหน่อยดิเมื่อกี้นี้ผมอยากมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกีฬามากเลย
<laughs> เออ
ผมจะควรจะดูคู่ไหนดีอ่ะ
คู่สเปอร์
ควรจะนอนดีกว่าครับ
<laughs>
แนะนำว่าควรจะนอน
เออใช่มีนี่ด้วยนะวันนี้หกโมงเย็น
อ่ามีบอลไทยบอลไทยตอนหก
ใช่ใช่ใช่ไหม
อืม
โมงเย็น
บอลไทยเตะวันนี้ผู้ชายเตะ
ครับผมเจอติมอร์เลสเต
ครับ
มอ
ครับ
นะฮะ
เลสเต้โอ้
อ่ะโอเคเดี๋ยวติดตามกันขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ